สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มาเจอกันค่ะ คลิปนี้จะเป็น EP 3 นะคะ ที่จูนเคยทำ EP 2 ไว้เมื่อ 2 เดือนที่แล้ว EP 3 นี่ก็จะเป็น ที่จะมาพูดว่า จูนกินอยู่ยังไง ใช้จ่ายยังไง เพราะว่าจูนอยู่ที่นี่จูนไม่มีงานทำเนาะจูนก็จะมาพูดให้ฟังค่ะ เพราะว่าก็มีแฟนคลับหลาย ๆ ท่านอยากจะทราบอยู่เหมือนกันนะ เริ่มต้นก่อนค่ะว่า อันดับแรกตอนที่จูนรู้จักกับแฟนจูนแรก ๆ เราคุยเปิดใจเรื่อง เงินทองค่ะ จูนบอก ตรงๆว่าไม่ได้ทำงานต้องมีค่าใช้จ่ายแบบนั้นแบบนี้ แฟนจูนก็พูดตรงไปตรงมาเรื่องเงินทองของเขาด้วยเนาะเราก็เลยมีการตกลงกัน ว่าแต่ละเดือนจูนต้องมีใช้จ่ายอะไรบ้าง แล้วเขาสามารถ support ตรงนี้ได้เท่าไหร่ มันก็เลยไม่มีปัญหาจุดนี้ เพราะว่าเราคบกันแรก ๆ เราก็คุยกันตรงๆไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คือเราไม่ได้อ้อมค้อมค่ะ คือไม่ใช่ว่าโอ้ทำเป็นแบบเขาเรียกว่าไงคะแบบ คือเหนียวเหนียวไม่พูดเวลาแต่งงานมาแล้วปุ๊บมันจะเป็นเรื่องที่ยากค่ะ ตอนเริ่มคบกันแรกๆรู้จักกันแรกๆคุยเปิดใจเลยว่าเราต้องการอะไรแบบไหน เขาจะอยู่จุดไหนในสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราก็จะผ่อนปรนจุดไหนถ้าเขาทำไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ของจูนไม่อะไรมาก เพราะว่า จูนเป็นคนไม่มีลูกเนาะไม่มีภาระอะไร จูนก็เลยไม่ต้องจำเป็นต้องใช้จ่ายอะไรมากมาย แล้วจูนก็ไม่ได้เดือดร้อน แล้วจูนไม่มีหนี้สินนะเนาะ <laughs> มันก็เลยสบาย แล้วทีเนี้ยทางครอบครัวจูนญาติพี่น้องหรือแม่จูนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาต้องลำบากอะไรให้จูนต้องมาอุ้มเยอะแยะอะไรเงี้ย จูนช่วยเหลือเท่าที่จูนช่วยได้ เพราะว่าจูนครอบครัวจูนดีตรงนึงที่ว่าเขาเข้าใจว่าจูน ไม่ได้มีงานทำแล้วจูนอยู่กับแฟนจูนแล้วแฟนจูนเลี้ยงจูนนะเนาะเขาก็ไม่ได้ มีเรื่องเดือดร้อนต้องใช้เงินกับจูนมากมาย ประมาณนี้ค่ะ ส่วนสิ่งที่จูนสามารถ support ญาติพี่น้องจูนได้จูนก็ทำเท่าที่จูนสามารถทำได้อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค ตรงนี้ไม่มีปัญหา เพราะว่าแฟนจูนกับจูนเราเคลียร์กันเรื่องเงินทองอยู่แล้วค่ะ จูนรู้ว่าแฟนจูนมีเงินเท่าไหร่เขารู้ว่าจูนมีเท่าไหร่ มาพูดถึงการใช้จ่ายของจูนอยู่ที่นี่ จริง ๆสำหรับจูนไม่ต้องมีอะไรใช้จ่ายเยอะ ซื้อข้าวซื้อของทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์เป็นของแฟนจูนหมด แฟนจูนออกหมดทุกบาททุกสตางค์ ช้อปปิ้งถ้าไปกับแฟนจูนแฟนจูนออกให้หมดทุกอย่างนะคะ พวกซื้อเสื้อผ้า แต่ถ้าจูนไปคนเดียว จูนก็ต้องใช้จ่ายเองต้องไหมคะเพราะจูนก็เอาบัตรจูน จ่ายเองทุกอย่าง หรือบางครั้งจูนซื้อของขวัญให้แฟนจูนจูนก็ใช้เงินของตัวเอง อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องเงินสดที่จะใช้จ่าย คือเราไม่มีกฎเกณฑ์ว่าอาทิตย์นี้ต้องแฟนจูนต้องให้เงินสดไว้ในมือจูนไม่ใช้จ่ายเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ ไม่มีค่ะ 70 ยูโร 80 ยูโรแล้วแต่ช่วงบางครั้งก็2อาทิตย์1ครั้งอยู่ที่ว่าจูนถ้าจูนไม่มีเงินสดติดมือจูนก็จะถามแฟนจูนให้กดเอาเงินสดให้หน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนมากจูนก็ไม่ค่อยเพราะว่าจูนเวลาจูนซื้อของใช้หรืออะไรเงี้ยส่วนตัวของตัว จูนเองจูนใช้บัตรธนาคารของจูนอยู่แล้วเป็นปกตินะคะแล้วทีเนี้ย ส่วนเรื่องเงินสดเนี่ย ที่แฟนจูนให้ไว้ติดตัวไว้เนี่ยจูนก็บางครั้งจูนไปซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรขาดได้บ้างนิดๆหน่อยจูนก็ซื้อใช้เงินสดตัวนี้อะค่ะซื้อมันก็เลย เรื่องตรงนี้มันก็เลยไม่มีปัญหากับครอบครัวนี้ครอบครัวเรามากเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะมีปัญหามากก็เวลาใกล้ๆช่วงที่แฟนจะต้องโอนตังให้มันก็ต้องมีนิดนึงเนาะ <laughs> เราก็ต้องเข้าใจเขาเพราะว่าเขาทำงานคนเดียวเขาก็ต้องให้เราด้วยเพราะว่าจูนก็มีค่าใช้จ่ายที่เมืองไทยอะไรประมาณนี้ค่ะตอนนี้ค่าใช้จ่ายของจูนที่เมืองไทยก็มีแค่ พวกค่าเช่าห้องเนาะเพราะจูนยังเช่าไว้อยู่เพราะจูนยังไม่ได้กลับบ้าน แล้วทีนี้แล้วก็ค่าโทรศัพท์แค่นั้นเองค่ะส่วนอย่างอื่นจูนไม่มีเลยแล้วก็มีพวกช้อปปิ้งส่วนตัวจูนเพราะบางครั้งจูนบอกแฟนจูนว่าจะให้จูนมาขอเธอตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้คนเรามันก็เขินอายนะก็เกรงใจที่จะขอทั้งที่เขาก็เป็นสามีเราก็เกรงใจ จะให้เราขอตลอดไม่ได้จูนก็เลยต้องใช้วิธีคืออย่างที่คุยกัน มา6 ปีที่แล้วค่ะว่าคือเขาต้องมีเงินหมายถึงว่าไม่ใช่มีเงินค่ะหมายถึงว่าเขาก็ดูแลเราในจุดนี้ก้อนหนึ่งนิดนึงแล้วเราก็เก็บส่วนนี้แหละมาใช้จ่ายของเราเองอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วทีเนี้ย จูนเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่เฉยครับชอบขายนู่นขายนี่อย่างที่จูนเคยพูด EP ที่ผ่านๆมาว่าจูนก็ทำน้ำผอกน้ำพริกอะไรประมาณนี้ค่ะทำปลาร้าทำไว้กินเองบางครั้งเราไม่ต้องไปซื้อนะอะไรแบบนี้ค่ะแฟนจูนเขาเห็นจูนเป็นคนที่ไม่ได้อยู่เฉยๆเขาก็ยิ่งชอบนะถึงเราไม่มีงานทำที่เป็นเงินเดือนแต่เขาก็ชอบแล้วจูนก็ทำ YouTube ช่วงนี้มันมีคู่แข่งเยอะแล้วทีเนี้ยคอนเซ็ปต์ของจูนในการทำ YouTube คอนเทนต์จูนมันไม่เกี่ยวกับการมากินโชว์ค่ะมากินเยอะๆเพื่อจะเอายอดวิวจูนทำ YouTube แบบตามสไตล์ที่จูนเริ่มทำแรกๆแชร์เรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วก็กินไปด้วยคุยไปด้วยคือทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเบื่อหน่ายในการที่อยู่ที่นี่ ประมาณนี้ค่ะแล้วก็แชร์นั่นแชร์นี่นี่หน่อยแล้วก็เหมือนมีเพื่อนคุยทางโซเชียลอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่า YouTube นี่ก็เป็นโซเชียลเนาะใครๆก็รู้อยู่ว่า เบื่ออัปโหลดรูปภาพหรือทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้ค่ะก็โอเคค่ะมันก็มีรายได้บ้างนิดๆหน่อยแต่ก็ไม่ถือว่าทำให้เรารวยเพราะว่าเรายอดคนตามไม่เยอะยอดคนดูก็ยังไม่เยอะแต่มันเป็นสิ่งที่ดีที่ยังมีคนตามและยังคนที่มีคนชอบเราเหมือนว่าเป็นเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรให้กันในทางโซเชียลอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้จูนอยู่ที่นี่โดยที่จูนไม่ได้เบื่อหน่ายมากเพราะว่าจูนมีอะไรต้องทำวันหนึ่งวันหนึ่งจูนก็คิดว่าโอ้วันนี้จะกินอะไรดีเนาะทำอะไรดีอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ <laughs> ถ้าจูนอยากได้เงินทาง YouTube เยอะๆจูนสามารถทำเป็นกินโชว์หรืออะไรเงี้ยทำให้มัน โอเวอร์โอวังหรือทำให้กินอร่อยก็ได้ค่ะ แต่เนี้ยมันไม่ใช่สไตล์จูน จูนไม่อยากจะขัดใจตัวเอง <laughs> จูนก็กินแบบที่ตัวเองเคยกินแล้วก็อัดแล้วก็พูดคุยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือส่วนเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรืออะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาเพราะจูนไม่ใช่คนที่เขาเรียกว่าอะไรมีภาระ และไม่มีปัญหาเยอะอะไรเงี้ยคือจูนเห็นคนอื่นเวลาเขาโพสต์ทาง Facebook หรืออะไรเงี้ยโอ้ปัญหาทางบ้านเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ยบางครั้งก็เข้าใจหัวใจเขานะคะว่า เวลาเขาไปอยู่เมืองนอกเนี้ยสามีเขาไม่ได้ให้ เนาะไม่ได้ให้เพราะเขาต้องทำงานเองอะไรเงี้ยถ้ามีภาระทางบ้านเยอะขนาดนั้นมันก็ลำบากหัวใจหน่อยๆค่ะแต่ว่าของจูนโชคดีตรงที่ว่าอย่างที่จูนบอกค่ะครอบครัวจูนเขาไม่ได้ หาภาระมาให้จูนหรือว่าเขาเข้าใจในจุดที่จูนอยู่เพราะจูนพูดตรงๆไปแล้วว่า จูนไม่มีงานทำจูนไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูทุกๆคนได้ตลอดคือถ้ามีอะไรเดือดร้อนหนักๆเนี่ยจูนช่วยได้จูนช่วยอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ และแฟนจูนก็เข้าใจจุดนี้ดีเราเลยไม่มีปัญหาเรื่องเงิน การอยู่กินแฟนจูนเขาเป็นผู้ชายที่ดูแลครอบครัวดีเขาก็ support ทุกอย่างค่ะ support ทุกอย่างคือพูดได้เลยว่า ทุกอย่างก็คือแฟนจูนหมดค่ะทุกบาททุกสตางค์ทุกสลึงแฟนจูนหมดเรื่องอาหารการกินเขาคือแฟนจูนเขาไม่ใช่คนขี้เหนียวเนาะ จูนอยากกินอะไรเขาก็คือจูนแค่บอกเขาว่า ฉันจะสั่งซื้อนี่ซื้อนั่นเท่านั้นเท่านี้เขาบอกโอเคคือบางครั้งถ้ามันเยอะเกินไปเราก็บอกว่าขอนะเพราะว่าฉันอยากได้อะไรแบบนี้ฉันอยากกินแบบนี้อะไรประมาณนี้เขาก็ไม่ว่าค่ะเพราะว่าเราไม่ได้สั่งกินแบบนั้นทุกวันแล้วเราสั่งมาครั้งหนึ่งมันโอ้ยกว่าจูนจะกินหมดเหมือนอย่างจูนสั่ง ผักที่เยอรมันอย่างนี้ค่ะเนี่ยมะละกอจูนยังเหลืออยู่เลยลูกเล็กๆค่ะนั่นแหละมันจูนสั่งมาตั้งนานแล้วนะคือ เรื่องการกินตรงเนี้ย แฟนจูนไม่ว่าแล้วการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหรอจูนไม่ใช่คนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่จูนใช้เป็นนะคะอย่างพวกซื้อเสื้อผ้าจูนรู้ตัวดีว่าจูนเป็นคนชอบแฟชั่นเนาะจูนชอบซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรประมาณนี้แต่มันไม่ได้ซื้อทุกวี่ทุกวันค่ะ มันอยู่แล้วเวลาจูนเข้าไปในเมืองเดินไปแป๊บๆเนี่ยจูนเข้าไปซาร่าเข้าไปช็อปนู่นช็อปนี่จูนก็ต้องได้แล้วตัวสองตัวมันเป็นเรื่องปกติแต่มันก็เดือนละครั้งค่ะมันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงเดือนละครั้งอยู่แล้วแต่แฟนจูนนะไม่เลยไม่ซื้อน้ำหอมเขาก็ไม่ซื้อหมดแล้วเขาหมดเลยแต่จูนไปในห้างเนี่ยจูนซื้อให้แฟนจูน เพราะว่าแฟนจูนเขามีแต่ทำงานทำงานเนาะจูนซื้อให้แฟนจูนจูนก็ใช้เงินตัวเองซื้ออะไรประมาณนี้ค่ะนี่แหละมันก็เลยเป็นอะไรที่ ไม่มีปัญหาค่ะคือเราเคลียร์กันแล้วค่ะ จูนเลยขอแนะนำสำหรับสาวๆเนาะน้องๆเพื่อนๆหรือที่อยากรู้ค่ะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมจูนบอกตรงๆเลยว่ามันมีปัญหาบ้างบางครั้งเพราะว่า เงินมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วเนาะของครอบครัว แต่พอที่เราเปิดใจคุยตั้งแต่แรก ๆ ตอนเริ่มคบกันมาแล้ว มันก็เลยทำให้ปัญหาจุดนี้มันเปราะไป อยู่แล้วค่ะ อย่างจูน เวลาจูนอย่างทำแหวนมั่นหรืออะไรอย่างนี้ ตอนนี้จูนทำเสร็จเรียบร้อยเนาะแต่จูนไม่ได้กลับไทย แหวนยังอยู่ที่นู่นอยู่เลยค่ะ อย่างสมมติว่า จูนโอนเงินมัดจำค่าแหวนประมาณ50,000 บาทเนี่ยจูนก็ไม่บอกแฟนจูนนะคะ จูนก็เอาเงินตัวเองโอนไปก่อน เพราะว่า คืออันไหนที่จูนสามารถทำก่อนได้จูนก็ทำจูนจะไม่พูดบอกเขาว่าเออเพื่อนฉันอยากจะเอามัดจำก่อนอะไรเงี้ยไม่ค่ะ คือเราคิดว่าโอเค ถึงเวลาไปจูนกลับเมืองไทยครั้งเนี้ยจูนไปเอาแหวนแฟนจูนค่อยโอนเงินไปจ่ายให้อะไรประมาณนี้คือโอนเข้าบัญชี ยังไงก็เข้าบัญชีจูนอยู่แล้วจูนก็ไม่พูดค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เราไม่อยากจะให้แฟนจูนมา อะไรมากกับจุกจุกจุกจิกแต่เขารู้อยู่ว่าราคาที่เราสั่งทำมันเท่าไหร่เขาเข้าใจอยู่ แต่เราไม่อยากให้แฟนจูนมาจ่ายยับจ่ายย่อยไงให้ครั้งเดียวเวลาจูนไปเมืองไทยเลย มันจะง่ายที่สุดเนี่ยอะไรประมาณนี้ค่ะ คือจูนเข้าใจว่าโอ้คนเราอ่ะสองคนเป็นผัวเมียกันอย่างนี้เนาะเราก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ของเขาเขาก็เข้าใจสถานการณ์ของเรา เราก็ต้องมายืนอยู่จุดตรงกลางบางครั้งจูนต้องการใช้เงินอย่างเงี้ย จูนก็บอกเขาว่า ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของฉัน ฉันไม่อยากจะมาขอเธอทุกเดือน มันไม่ดี เธอก็โอนเป็นก้อน จูนคือจูนเป็นคนจัดแจงเองนะ แล้วแฟนจูนจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าเขาจะทำตามที่จูนบอกไหมเนาะ แต่จูนจะเป็นคนบอกเขาเลยว่า <coughs> ค่าใช้จ่ายของฉันนี่เดือนนี้เดือนนี้เท่านั้นเท่านี้ปุ๊บเธอโอนมาให้ฉัน1 ปีอย่างเงี้ย หรือว่า6 เดือน7 เดือนหนึ่งก้อน มันจะได้ง่ายกับการที่เธอไม่ต้องโอนทุกทุกเดือน อะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็น แล้วแฟนจูนเขาก็โอเคจุดนี้เพราะว่าแหมโอนทุกเดือนก็ต้องมาใช้ เสียค่าธรรมเนียมทุกเดือนทุกเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็ทำงานยุ่งวุ่นวายจูนไม่อยากมีปัญหาตรงที่ว่าใกล้ๆจะสิ้นเดือนจูนต้องบอกแฟนว่าโอนให้ฉันยังนี้ฉันต้องจ่ายค่าเช่าห้องอย่างเงี้ยจูนไม่อยากไงคะเพราะว่าพูดเรื่องเงินทุกครั้งมันจะมีปัญหา เราตัดปัญหาตรงที่ว่าไม่พูดคือพูดครั้งเดียว <laughs> โอนหนึ่งก้อนใส่บัญชีไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะไม่ต้องมีปัญหากัน นี่แหละค่ะ ส่วนเรื่องอย่างอื่นจุกจิกกับการเงินนะ ไม่มีไม่ค่อยมี อาจจะมีบ้างเวลาพวกจูนไปซื้อของเงี้ยเพราะคือจูนนะคะ เป็นคนที่ เรียกว่าอะไรเนี่ย ถ้าจูนอยากกินอันนี้ จูนก็จะเอาอันนี้ แต่บางครั้งแฟนจูนก็จะแบบประเภทว่า ไม่ไม่ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จริงๆให้เอานะแต่ชอบจะ ดักคอเราไว้ก่อนเผื่อเราจะคิดตามอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะทำให้จูนอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสีย จูนก็จะไม่หยิบชิ้นนั้นไปเลยเขาก็ หยิบให้จูนเองแหละที่หลังจูนบอกว่าที่หลังเวลาจะซื้อของกินหรืออะไรเงี้ยเธออย่ามาดักคอฉันก่อน เพราะว่าถ้าเธอดักปุ๊บฉันจะไม่เอาประมาณนี้ค่ะเนาะมันก็จูนว่ามันเป็นปกติของคู่สามีภรรยากันเนาะถ้าเราไม่พูดเปิดเผย ว่าเรามีปัญหาส่วนไหนที่เขาจะช่วย support เราได้อะไรประมาณนี้มันก็จะมีปัญหาซึ่งกันและกัน แต่พอถ้าเราพูดว่าเรามีปัญหาตรงนี้ เราต้องการใช้ตรงนี้ พอถ้าเขาเห็นดีเห็นงามด้วยเขาก็ คู่เราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้เข้ามา นี่แหละค่ะ จูนถึงอยากจะแนะนำว่าถ้าคบกับใครแรกๆให้เปิดใจคุยกับเขาไปเลย พูดความจริงไปเลย อย่าแอ๊บแบ๊วว่า เพราะทุกคนมันต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ทุกๆคนแต่ว่าค่าใช้จ่ายมาก หรือค่าใช้จ่ายน้อย คุณก็ต้องพิจารณาเองว่าคุณสมควรที่จะเอาค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่หน้าที่ความรับผิดชอบของแฟนคุณ ให้แฟนคุณมารับผิดชอบด้วยเหรอเนาะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ นี่แหละ อย่างที่จูนเคยพูดกับญาติพี่น้องจูนแบบบ้านจูนอย่างเงี้ย จูนจะไปให้แฟนจูนช่วยไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นบ้านของจูน จูนต้องเก็บเงินเอง ก็เงินที่เขาให้จูนนี่แหละ ให้ใช้ส่วนตัวจูนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย จูนต้องเป็นคน save เงินตรงนี้เอง จูนก็ต้องบอกครอบครัวงั้น เพราะว่า พูดตามตรงค่ะ ครอบครัวคนไทยจูนจะบอกเลย หลาย ๆ ครอบครัวนะ ไม่ใช่ทุกครอบครัว ชอบจะคิดว่าลูกเต้าตัวเองอ่ะ พอได้กับคนต่างชาติ คนต่างชาติเขาจะมาดูแลครอบครัวของเมียตัวเองไม่นะคะ ไม่ไม่อย่าเข้าใจผิดค่ะ คนที่เขาได้ผัวรวยๆนะมันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีเงินให้เมียเขาเยอะเมียเขาก็เอาเงินมาให้ครอบครัวเยอะมันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าคุณได้ ผัวที่โอเค ฐานะปานกลางไม่ได้ร่ำรวยมหาศาล แต่คือทำให้คุณอยู่ดีกินดีมีสุขได้ คุณก็ต้องเข้าใจว่า เงินที่คุณได้มาคุณต้องจัดสรรปันส่วนเอง ไม่ใช่ว่าเอาพาปัญหาทางบ้านคุณ มาบอกผัวตัวเองแล้วให้ผัวช่วย อย่างนั้นจูนบอกไปเลยว่าเราไม่แฟร์สำหรับผัวของเรา <laughs> เราต้องแฟร์กับเขานะ เพราะว่าเราต้องอยู่กับเขาตลอดชีวิตเขาต้องเลี้ยงดูเราตลอดไปอะไรประมาณนี้ค่ะ เราต้องเข้าใจ สถานการณ์การเงินของเขาด้วยเนาะอย่างแฟนจูนจูนก็เข้าใจเขาดีเขามีลูกทั้งสองคนค่าใช้จ่ายเขาก็สูง แล้วจูนอีกล่ะเนาะแล้วจูนไม่มีงานเขาก็ต้องเลี้ยงจูนอีกอ่ะ นี่แหละมันก็เลยตรงนี้ แต่ความโชคดีของคนต่างชาติคือว่าเขาไม่ต้องให้เงินพ่อแม่เขาไงคะแต่พวกเราคนไทยเนี่ย หรือว่าคนชาติอื่นทางเอเชียก็ยังมีการมีเลี้ยงดู support พ่อแม่พี่น้องบ้าง ประมาณนี้ค่ะ นี่แหละ เราต้องเข้าใจหัวอกของคนต่างชาติด้วย ไม่ใช่ว่าโอ อย่างกรณีอย่างแต่งงานใช่ไหมคะ ฝรั่งจะไม่เข้าใจนะว่าทำไมต้องมีสินสอดทองมั่น ไม่เข้าใจ จูนก็ต้องอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่า แล้วแฟนจูนเขาก็มีตั้งคำถามนะ แล้วทำไม เธอไม่แต่งฉันบ้างล่ะหมายถึงว่าทำไมฉันต้องเอาเงินให้ครอบครัวเธออะไรประมาณนี้ บางครั้งเราก็อธิบายยากอยู่เนาะถ้าฝรั่งคิดแบบนั้น จูนก็อธิบายยาก แต่จูนก็ต้องใช้วิธีที่ให้เขาเข้าใจว่า ก็เพราะว่าฉันจะต้องมาอยู่กับเธอดูแล take care เธอหรืออะไรเงี้ยแต่แฟนจูนเขาจะคิดกลับกันเขาจะคิดว่า แต่ฉันต้องดูแลเธออะไรประมาณเนี้ยแต่ฉันต้องดูแลเธอทำไมฉันต้องให้เงิน <laughs> เธอเงินครอบครัวเธออะไรประมาณนี้ค่ะเราก็ต้องคุยเพื่อจะเคลียร์ให้เขาเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะอะไรมันประมาณนี้ค่ะแฟนจูนเขาก็โอเคในจุดนี้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> แต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้กลับไปแต่งหรอกค่ะอยู่ที่สเปนพวกจูนก็ยังไม่แต่งเลยหมายถึงว่า จัดงานแต่งนะคะแต่จดทะเบียนเรียบร้อยไปหมดแล้ว happy ending แล้วแต่เหลือแค่ใส่ชุดแต่งงานยังเลยค่ะจูนอยาก ก็ยังจะกลับไปแต่งงานที่กาฬสินธุ์อยู่ค่ะจัดแบบบ้านๆเราใส่ผ้าถุงบ้านนอกของเรานั่นแหละค่ะสิ่งที่จูนอยากจะไปเนาะเพราะว่าแฟนจูนต้องไปด้วยอะไรประมาณนี้แต่ปีนี้ plan ไว้จะกลับเดือน10นี่แหละค่ะกลับเดือน10ต้องดูอีกทีค่ะว่าสถานการณ์เป็นยังไงจูนจะได้เลื่อนไฟอีกหนึ่งอีกหรือเปล่านะคะนี่ค่ะ EP นี้ไม่มีอะไรมากค่ะอันดับแรกจูนบอกตรงๆ พูดความจริงตั้งแต่ตอนเริ่มคบกันแรกๆปัญหามีอะไรให้บอกเขาไปแต่ถ้าปัญหาอะไรที่ใหญ่หลวงหรืออะไรเยอะแยะมากมายก็อย่ามาให้ ฝ่ายชายเป็นคนรับผิดชอบเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเขาค่ะเราต้องเป็นคนที่รับผิดชอบของเราเองเนาะแต่ฝ่ายชายเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ support เมียนะประมาณนี้ค่ะผัว support เมียเมีย support ผัวมันก็จะอยู่ด้วยกันได้โดยไม่มีปัญหาค่ะนะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะจึงขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปกินค่ะบ๊ายบายค่ะ